ผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 1 ครั้งที่ 1 1 ตุลาคม 2567 ถึง 31 มีนาคม 2568 ผลงานในรอบ 6 เดือน ของนายประสาร สุขสุคนธ์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านคลองใหญ่ เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษามหาเจริญ อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว โรงเรียนบ้านคลองใหญ่ ตั้งอยู่ที่หมู่ 25 ตำบลทุ่งมหาเจริญ อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว บริหารงานโดยนายประสาร สุขสุคนธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 120 คน และครูจำนวน 10 คน ผลงานตามนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 1 นักเรียนอ่าน เขียน คิดเลขได้ ปลอดภัย การจัดการเรียนการสอน มีการวางแผนและบริหารบุคลากรอย่างเป็นระบบ โดยมีการประชุมครูและบุคลากรเพื่อรับทราบและปฏิบัติตามนโยบายจากสพป.สระแก้วเขต 1 ดำเนินการสอบ O-NET RT และ NT โดยนักเรียนสอบ RT ได้คะแนนเต็ม 100 จำนวน 3 คน 99 คะแนนจำนวน 2 คน ครูใช้กลยุทธ์ในการสอน โดยใช้สื่อออนไลน์ มัลติมีเดีย สื่อทำมือ หนังสืออ่านออกเขียนได้ และการใส่ใจของครูประจำชั้น จัดการสอนซ่อมเสริมเพิ่มทักษะการอ่าน สะกดคำ จากบอร์ดเกมการศึกษา บัตรคำ โรงเรียนส่งเสริมความปลอดภัยและสุขภาพของนักเรียน จัดกิจกรรมพัฒนาทักษะด้านคณิตศาสตร์และ ICT ติดตั้งกล้องวงจรปิด ซ่อมแซมอุปกรณ์ต่างๆ ที่ชำรุด เพื่อเพิ่มความปลอดภัย ให้คำแนะนำและแก้ไขปัญหาในการปฏิบัติงาน พัฒนาสื่อต่างๆ เพื่อสนับสนุนการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ครูมีนวัตกรรม สร้างแรงบันดาลใจ สร้างห้องเรียนแห่งแรงบันดาลใจครอบคลุมทุกชั้นเรียน โดยครูบันทึกและใช้สื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีในการสอน พร้อมทั้งเข้าร่วมชุมชนส่งเสริมการเรียนรู้ พัฒนาทางวิชาชีพ PLC ติดตามและตรวจสอบผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งนำนวัตกรรมการพัฒนาการอ่านและเขียนนักเรียนป. 1 มาปรับใช้ในชั้นอื่นๆ เพื่อพัฒนาทักษะนักเรียนให้ดียิ่งขึ้น ผู้บริหารสร้างการมีส่วนร่วม ครบถ้วนคุณธรรม น้อมนำพระราชดำริ บริหารจัดการศึกษา โดยความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครูและผู้ปกครอง ดำเนินโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เช่น สร้างอาคารอเนกประสงค์โดม พิชิตคุณภาพด้วยอัตลักษณ์การศึกษาคุณภาพสูง เน้นให้ครูดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อพัฒนาคุณภาพนักเรียนให้บรรลุเป้าหมาย วิชาการดี มีมารยาทงาม ส่งเสริม Active Learning เพื่อพัฒนาทักษะการทำงานเป็นทีม สนับสนุนการอบรมครู ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยี การเรียนรู้ผ่านช่องทางออนไลน์ ฝึกการทำงานเป็นกลุ่ม และจัดค่ายบูรณาการ มีการติดตามและปรับปรุงกิจกรรมให้บรรลุเป้าหมาย พร้อมพัฒนาครูให้เป็นโค้ชที่ช่วยพัฒนาเด็กมากกว่าการเป็นเพียงผู้ถ่ายทอดความรู้ แรงบันดาลใจของโรงเรียน โรงเรียนบ้านคลองใหญ่ มีอัตลักษณ์วิชาการดี มีมารยาทงาม ผ่าน BKY Model ซึ่งประกอบด้วย Be Brain Based Balance การระดมสมอง บริหารจัดการบนพื้นฐานความสมดุลของทรัพยากรและชุมชน และการสื่อสารเชิงบวกควบคู่กันไป การสอนทักษะอาชีพของบุคคลในชุมชน การร่วมกิจกรรมวิถีพุทธวันพระ วันสำคัญทางศาสนา K Kindness ผู้บริหาร ครูและบุคลากร ควรเป็นต้นแบบของการแสดงออกถึงความมีมารยาทงาม และการใช้วิชาการอย่างสร้างสรรค์ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้และซึมซับผ่านการปฏิบัติจริง Y Youth สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน และ YL การชื่นชมความสำเร็จของนักเรียนและบุคลากร โดยการมอบรางวัล เช่น นักเรียนที่ทำคะแนนสอบ RT สูง ชื่นชมนักเรียนรางวัล เหรียญเงิน ในการแข่งขันการสวดมนต์หมู่ทำนองสรภัญญะ และรางวัล คุรุชนคนคุณธรรม เพื่อส่งเสริมพฤติกรรมเชิงบวก และสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนในโรงเรียน ผลงานและรางวัล ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน สวัสดีครับ